อาหารเช้าของที่นี่นะครับ เริ่ม 7 โมงนะครับ นี่ เรียกว่า ไข่ดาวครับ บรรยากาศก็โล่งๆสวยงาม ตามท้องเรื่องครับ ตอนนี้ก็เกือบจะ 7 โมงจะได้เวลาแล้ว ผมมาก่อนเสมอครับ มาดูการเตรียมพร้อมของที่นี่ ในอาหารก็จะเป็นข้าวต้ม
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทาง